สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจ้อย เด็กๆคะ เบื่อครูกันหรือยัง เด็กๆวันนี้ครูจ้อยจะพาเด็กๆมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวหรรษานะคะ แล้วก็ในหน่วยสาระย่อยในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้หน้าที่ของบุคคลในครอบครัวว่าใครทำหน้าที่อะไรนะคะแต่ก่อนที่จะพาเด็กๆไปรู้เรื่องหน้าที่ของคนในครอบครัวเราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะ ในการประกอบคำบรรยายนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพูดคำบรรยายให้เด็กๆฟังเด็กๆฟังและทำตามคุณครูนะคะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
นกบินส่งเสียงร้อง
จิ๊บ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 
ออกบินไปหาหนอนกิน เจอการ้อง
กากากา
กำลังกินหนอนในนา นกจึงบินไป บินมา เห็นหนอนก็บินต่ำลงมา ร้อง
จิ๊บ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 
แล้วกินหนอนจนอิ่ม แล้วบินกลับรัง อีกหนึ่งรอบนะคะ นกบินส่งเสียงร้อง
จิ๊บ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 
ออกบินไปหาหนอนกิน เจอการ้อง
กากากา
กำลังกินหนอนในนา นกจึงบินไป บินมา เห็นหนอนก็บินต่ำลงมา ร้อง
จิ๊บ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 
แล้วกินหนอนจนอิ่ม แล้วบินกลับรัง
อ้าวเด็กๆเป็นยังไงคะ ทำกันได้ไหมเอ่ยนกบินแบบคุณครู เด็กๆคะต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเสริมประสบการณ์ในเรื่อง หน้าที่ของบุคคลในครอบครัว ว่าใครต้องทำหน้าที่อะไรเราไปกันเลยค่ะ อ้าวเด็กๆเรามารู้กันนะคะว่าหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรได้บ้าง นะคะเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ อ้าวหน้าที่ของครอบครัวนะคะจะมีปู่ ปู่เป็นพ่อของพ่อ ย่า ย่าเป็นแม่ของพ่อ ตา ตาเป็นพ่อของแม่ ยาย ยายเป็นแม่ของแม่ แล้วก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็มีเด็กๆนะคะ เราก็รู้เรื่อง บุคคลในครอบครัวว่ามีใครเป็นใครนะคะต่อไปคุณครูจะ ให้เด็กๆดูว่าหน้าที่ของพ่อและแม่ทำหน้าที่อะไร เด็กๆดูเลยนะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูก ดูแลครอบครัว รู้จักหาและ ประหยัดอดออม เป็นผู้นำและชักจูงในปฏิบัติในสิ่งที่ดี และสนับสนุนบุตรในทุกๆด้าน ต่อไป เด็กๆก็ต้องดูหน้าที่ของตัวเองนะคะ ว่าเด็กๆต้องทำอะไรบ้าง หน้าที่ของเด็กๆก็คือ รู้จักประหยัดอดออม ตั้งใจเรียนศึกษา แล้วก็รู้ดูแลบิดามารดาเมื่อท่านเจ็บป่วยและแก่ชรา แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ แล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานด้วยความเต็มใจไม่ดื้อนะคะ เด็กๆคุณครูก็พาเด็กๆไปรู้จักหน้าที่ของแต่ละบุคคลในบ้านแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยค่ะ เด็กๆวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของครูจ้อย เด็กๆคุณก็จะมีใบงานนะคะแล้วก็จะมีสีวันนี้เป็นการทำการดีดสีน้ำด้วยแปรงสีฟันนะคะเด็กๆเด็กๆดูคุณครูเลยนะคะว่าทำอย่างไร เด็กๆมาดูกันเลยค่ะ เราก็จะเทสีลงไปใน จานสีนะคะ เด็กๆก็จุ่ม แปรงลงไปในสีนะคะ แล้วเด็กๆก็จะต้องดีดอย่างนี้นะคะเด็กๆดูนะคะ เห็นไหมคะ นี่สีเหลืองนะคะต่อไปครูอยากได้สีเขียว เด็กๆก็ดีด อยากได้สีแดง เราก็ งานของครูจ้อยก็เสร็จกันแล้วนะคะเด็กๆเห็นไหมคะสวยไหมเอ่ยเมื่อเสร็จแล้วเด็กๆก็ให้ผู้ปกครองช่วยเขียนลงไปว่าเด็กๆดีดสีเป็นรูปอะไรแล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็นำมาส่งครูจ้อยในวันอาทิตย์หน้าต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูจ้อยก็สอนคลิปออนไลน์ของให้เด็กนักเรียนฟังวันนี้จบกันแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ